คือท่านทูตทั้งหลายนะครับกงสุลใหญ่ด้วยที่มาก็จะ ไปพบกับท่านผบ.สสผบ.ทบ.เช้าวันที่ 11ครับ ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านผบ.ทบ.กับผบ.สสเนี่ยไม่ใช่จะมา เล่า แนวทางให้ทูตเท่านั้นนะครับแต่ท่านทั้งสองก็อยากจะฟัง ความเห็นของท่านทูต ว่าเห็นยังไงนะครับ วิธีการที่เราจะไปชี้แจงกับต่างประเทศนั้นเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้ มีน้ำหนัก มากที่สุดนะครับให้เกิดความกระจ่างมากที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการมารับฟังนโยบายอย่างเดียวแต่เป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นเพราะท่านผบ.ทบ.กับท่านผบ.สสก็อยากจะฟังความเห็นว่าต่างประเทศเขามองยังไงนะครับ
ข้อสอบค่อนข้างที่ส่วนใหญ่นี่คืออย่างยุโรปสหรัฐออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ก็ถ้าเราก็คงดูประเทศที่แสดงปฏิกิริยาที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็จะมีอย่างสหรัฐแน่นอนนะครับมีประเทศ EU สหภาพยุโรป มีออสเตรเลียนิวซีแลนด์ และรวมทั้งประเทศที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยนะครับซึ่งถึงแม้เขาอาจจะมีความเข้าใจมากกว่าประเทศอื่นแต่เขาก็มีความกังวลอย่างญี่ปุ่น อินเดียนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยนะครับ